จับตาพายุโคนีลูกใหม่ก่อตัวขึ้นใกล้กับฟิลิปปินส์คาดถึงไทยสัปดาห์หน้า พายุโคนีก่อตัวใกล้กับฟิลิปปินส์คาดทวีความรุนแรงเป็นพายุไต้ฝุ่น เตรียมเคลื่อนตัวถล่มซ้ำพายุโมลาเบ คาดกระทบไทยปลายสัปดาห์หน้า เพจเฟซบุ๊กเตือนภัยพิบัติ วาตภัย ฝนฟ้าพายุเพจ2โพสต์แจ้งเตือนพายุลูกใหม่โดยระบุว่า เตือนพายุโซนร้อนโคนี ตั้งชื่อโดยเกาหลีใต้หมายถึงหงส์เริ่มก่อตัววันที่ 27 ตุลาคม 2563 ในมหาสมุทรแปซิฟิกทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ ลมคงที่ที่ 101 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมกระโชกแรง 129 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดจะทวีความรุนแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่จะมาถึงนี้ โดยมีการคาดเดาว่าพายุไต้ฝุ่นลูกถัดไปลูกที่ 19 โคนี ความรุนแรงระดับ 4 ระดับความรุนแรงสุดอยู่ที่ 5 ขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์ในวันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 2 พฤศจิกายน 2563 คาดเดินทางถึงไทยประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 จะทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในอีสานตอนใต้ และทำให้ฝนตกปานกลางถึงฝนตกหนักในภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันตก ส่วนพายุลูกที่ 20 จะไม่มาไทย คาดจะไปถล่มที่ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ 7 พฤศจิกายนถึง 8 พฤศจิกายน 2563 พายุไต้ฝุ่นโคนีก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิก นับเป็นพายุจรลูกที่ 19 ของปีนี้ โดยประมาณวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม 2563 จะเพิ่มความแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับ วันที่ 1 พฤศจิกายนจะเพิ่มความรุนแรงเป็นระดับ 4 โดยความรุนแรงสูงสุดอยู่ที่ระดับ 5 แล้วเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งฟิลิปปินส์ทำให้ฝนตกหนักมากในพื้นที่ตอนกลางของฟิลิปปินส์ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 2 เคลื่อนที่ผ่านทะเลจีนใต้ มาทางทิศตะวันตกในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอีก ก่อนที่จะขึ้นฝั่งทางตอนกลางของเวียดนามในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 คาดลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเข้าสู่ไทย และเป็นพายุดีเปรสชันตามลำดับ ทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่อีสานตอนล่างได้แก่ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และฝนตกหนักปานกลางในพื้นที่สระบุรี ปราจีนบุรี อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และใกล้เคียง และส่งผลเล็กน้อยให้กับพื้นที่ใกล้เคียงอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และพายุลูกถัดไป พายุจรลูกที่ 20 คาดจะไม่มาไทย จะไปที่ประเทศญี่ปุ่น ทำให้ฝนตกหนักปานกลางบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น ประมาณวันที่ 7 ถึง 8 พฤศจิกายน 2563 นี้ เกาะติดพายุโคนีจ่อถล่มฟิลิปปินส์และเวียดนาม เฝ้าจับตาพายุโคนี ทวีความรุนแรงเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เข้าสู่ทะเลจีนใต้ ด้านนักพยากรณ์ประเมินว่าพายุลูกใหม่จะรุนแรงที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกในปีนี้ ส่วนผลกระทบกับประเทศไทยคาดภาคอีสาน จะเจอกับฝนตกหนักในวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2563 นี้ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 โฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ มีเนื้อหาโดยสรุปว่า ปีนี้พายุเข้าประเทศไทย 3 ลูกได้แก่ ซิลลากู โนอึน โมลาเบ ซึ่งพายุโมลาเบ นั้นเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาว ถือเป็นปรากฏการณ์ที่มีไม่บ่อยนัก ที่พายุจะเข้าในช่วงนี้ โดยในอดีตพายุในฤดูหนาว มักจะมีผลกับภาคใต้ เช่นพายุแฮเรียต เก ลินดา ปีนี้นับว่าแปลกและแตกต่างที่สุด นอกจากนี้ยังมีพายุโคนีอีกลูกหนึ่งที่แรงไม่ธรรมดา ทำท่าจะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เคลื่อนตัวเข้ามาที่ทะเลจีนใต้ หลายสำนักพยากรณ์เริ่มให้ความเห็นว่าพายุลูกนี้จะมีผลกับประเทศไทยในภาคอีสาน ราววันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน 2563 นี้ ทั้งนี้ยืนยันว่าข้อมูลที่นำเสนอไม่ได้ต้องการให้ตื่นตระหนก แต่อยากให้ใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว และขอให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าตลอด และที่สำคัญขอให้ติดตามกันต่อไปเพราะพายุยังไม่หมดแค่นี้ มาดูไทม์ไลน์ของพายุโคนี พายุลูกใหม่ลูกที่ 19 เส้นทางคาดเดินทางมาถึงไทยในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 โดยก่อนหน้านี้พายุโมลาเบเพิ่งสลายไป ทิ้งความเสียหายให้กับหลายประเทศ โดยเฉพาะเวียดนามรวมถึงหลายพื้นที่ของภาคอีสานของไทย วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 พายุโคนีจะเพิ่มความแรงระดับ 4 ระดับสูงสุดอยู่ที่ 5 แล้วเคลื่อนตัวเข้าฝั่งฟิลิปปินส์ ทำให้ฝนตกหนักมากในพื้นที่ตอนกลางของฟิลิปปินส์ วันที่ 2 พฤศจิกายน อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 2 เคลื่อนที่ผ่านทะเลจีนใต้ทางทิศตะวันตก วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอีก ก่อนที่จะขึ้นฝั่งทางตอนกลางของเวียดนาม ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 คาดลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเข้าสู่ไทย และเป็นพายุดีเพรสชันตามลำดับ